ไปเที่ยวจีนนะคะ ซื้อขนมจากจีนมาเนี่ยไม่รู้ว่าวันหมดอายุวันไหนอันนี้หลายคนเป็นแต่ไซบอกเขาเพราะว่าที่จีนเนี่ยเขาไม่ได้ลงวันหมดอายุค่ะ สิ่งที่เขาจะลงคืออะไรก็คือเป็นวันที่เขาผลิตค่ะ แล้วก็ จำนวนเดือน อันนี้คือวันที่เขาผลิตนะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ 10 วันที่ 10 เดือน 10 ปี 2024 เสร็จปุ๊บให้สังเกตแบบนี้ค่ะว่าเขาจะลงไว้ว่ามันสามารถเก็บรักษาได้กี่เดือน ให้จำตัวอักษรตัวนี้เอาไว้ดีๆ ซึ่งสินค้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันค่ะอ่ะอันนี้คือ 8 เดือน ส่วนอันนี้เนี้ยคือ 12 เดือน อันนี้คือ 12 เดือนเห็นไหมคะเนี่ยให้สังเกตดีๆค่ะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยไม่ว่าเราจะเข้าห้างระดับไหน หรือซูเปอร์ระดับไหนก็เหมือนกัน อันนี้คือหลักเกณฑ์นะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเรามันจะมีวันผลิตและวันหมดอายุชัดเจนแต่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะขายขนมจีน หรือว่าเราอยากจะซื้อขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากจีนเนาะเราก็จะต้องรู้ค่ะว่าควรดูยังไง แล้วก็โดยเฉพาะคนที่อยากทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ เราต้องหาหนึ่งเลยโรงงานมาตรฐานค่ะ โรงงานมาตรฐานเขาจะบอกเราได้ว่าสินค้าบางอย่างเนี่ยอาจจะมีอายุอยู่ได้แค่ 8 เดือน 12 เดือน หรือว่า 24 เดือนอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยพอเราหาโรงงานได้แล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่เขาจะต้องให้เราเพิ่มก็คือว่าจะต้องเตรียมเอกสารเนาะในเรื่องของการนำเข้าและส่งออกให้เราด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหลักที่สำคัญมากๆ เรียกว่า เราจะได้เอกสารเหล่านี้มีหรือไม่มีขึ้นอยู่กับโรงงานต้นทางค่ะ เพราะฉะนั้นการเข้าโรงงานไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ แต่มันจะยากอยู่ตรงที่ว่าเราจะหาโรงงานคู่ใจได้ยังไง ในมือไซนะคะ มีโรงงานทำขนมแบบเนี้ยเยอะมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นทำสาหร่ายทำลูกอมทำหมาล่านะคะทำช็อกโกแลตทำบิสกิตแต่ว่าทุกๆโรงงานอาจจะไม่ได้เหมาะกับแบรนด์เรา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยากจะรู้ก่อนนะคะ ว่าเราจะไปโรงงานไหนดีจะเริ่มต้นจากตรงไหนถ้าอยากขายขนมแล้วก็ไซมีทีม VP Private Consult นะคะ ซึ่งจะช่วยคุณเนี่ยเคาะก่อนเลยนะคะ ว่าเอ้ยควรจะต้องเริ่มจากตรงไหนไปโรงงานไหนดีดีลกับโรงงานไหนแบบไหนดีนะคะ ตรงนี้เนาะทีนี้ไซรับทำแค่ 3 แบรนด์เท่านั้นนะคะ จะเป็นโรงงานที่รับทำเฉพาะแบรนด์คุณเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจทิปดีๆแบบนี้นะคะ ก็ทักมาได้ค่ะ @China4trip ค่ะ